ตอนที่ 384 อบขนมเค้ก หลังจากฟังเหอหยูเหยียนเล่าเจ้าฮูหยินเหอก็นึกโมโหอยู่ในใจหลิวกุ้ยเฟยไม่ควรมีที่ยืนอย่างแท้จริงองค์ชายพระองค์หนึ่งเพื่ออยากผูกสัมพันธ์กับตระกูลของพวกเขาแล้วถึงกับใช้วิธีลดตัวเช่นนี้ช่างไร้ยางอายสิ้นดี ดังนั้นนางจึงหันไปเอ่ยกับเหอหยูเหียนว่าวันนี้เจ้าทำได้ถูกต้องแล้วต่อไปหากเจ้าพบองค์ชายสามอีกก็จงเดินให้ห่างช่วงนี้หากเว่ยม่านยินเชิญไปที่ใดเจ้าก็ปฏิเสธไปก่อนเช่นนี้เขาย่อมไม่มีโอกาสได้ใช้วิธีสกปรกกับเจ้าเจ้าต้องจำคำเอ่ยของแม่เอาไว้ให้ดีหากชาตินี้เจ้าไม่ออกเรือนแม่จะเลี้ยงเจ้าไปทั้งชีวิตแม่ไม่อยากเห็นเจ้าต้องเข้าวังแม้ว่าภายนอกจะดูสง่าผ่าเผยทว่าเบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยความเน่าเฟะเหอหยูเหยียนรีบพยักหน้ารับอย่างจริงจัง หลังจากสองแม่ลูกสนทนากันแจ้วฮูหยินเหอจึงเล่าเรื่องที่หลินรวนเดินทางมาที่จวนในวันนี้ให้นางฟังพอเหอหยูเหยียนได้ยินว่าหลินรวนเชิญนางไปชิมอาหาร นางจึงปัดเรื่ององค์ชายสามทิ้งไปในทันใด เช้าวันต่อมาหลินรวนเดินทางไปซื้อบ้านที่สำนักนายหน้า ในอนาคตคาดว่านางคงต้องเดินทางมายังมณฑลไหวหยางอยู่บ่อยๆหากเอาแต่พักอยู่ที่โรงเตี๊ยมคงไม่สะดวกเท่าใดนักมีบ้านเป็นของตนเองย่อมดีกว่า การหาซื้อบ้านในมณฑลไหวหยางถือว่าค่อนข้างสะดวกสบาย มีบ้านให้นางเลือกหลายหลังหลากหลายราคาหลายทำเลที่ตั้งและหลายพื้นที่ ครอบครัวของหลินหร่วนมีคนน้อยและพวกเขาล้วนอาศัยอยู่ที่เมืองชิงโจวบ้านในมณฑลไหวหยางเป็นเพียงที่พักอาศัยชั่วคราวดังนั้นนางเลยไม่ได้ซื้อหลังใหญ่อันใด นางเลือกบ้านที่มีเนื้อที่เพียง4 หมู่เท่านั้น บ้านในมณฑลไหวหยางแพงกว่าบ้านในเมืองชิงโจวไม่น้อยแต่แน่นอนว่ามันประณีตงดงามกว่าแม้ว่าตัวบ้านจะไม่ค่อยใหญ่เท่าใดนักทว่าพวกเขาวางโครงสร้างได้อย่างชาญฉลาดให้ความรู้สึกเหมือนสวนโบราณแห่งซูโจวซึ่งสามารถใช้งานได้จริงและงดงามกว่าลานบ้านแบบดั้งเดิมที่มีทางเข้า2-3 ทาง หลังจากที่หลินรวนจ่ายเงินและดำเนินเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางจึงย้ายไปพักที่นั่น ในบ้านมีข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างแล้วขาดสิ่งใดทางสำนักนายหน้าก็ช่วยหาให้แล้วถือว่าสะดวกสบายเป็นอย่างมากให้ความรู้สึกเหมือนได้เข้าไปพักในโรงแรมระดับ5 ดาวของชาติก่อน จากนั้นหลินหร่วนก็ไปซื้อบ่าวรับใช้กับแม่ครัวมาจำนวนหนึ่งแล้วทำการฝึกอบรมพวกเขา ในส่วนของร้านเครื่องดื่มและขนมหวานหลินหร่วนพุ่งเป้าไปที่ลูกค้าสตรีดังนั้นนางจึงซื้อแม่ครัวมาทั้งหมด เนื่องจากแม่ครัวที่นางซื้อมายังไม่เคยเห็นของเหล่านี้มาก่อน ดังนั้นหลินหร่วนจึงต้องสอนพวกนางใหม่ทั้งหมดโดยค่อยๆสอนไปทีละขั้นตอนจากนั้นก็ให้พวกนางทดลองทำเอง เครื่องดื่มมีวิธีการทำที่ค่อนข้างเรียบง่ายเพียงแค่ควบคุมสัดส่วนวัตถุดิบแต่ละชนิดให้ดีผู้ใดก็สามารถทำออกมาได้อร่อยทั้งนั้น เรื่องที่ค่อนข้างยากก็คือการทำขนมเค้ก ขนมเค้กเป็นสิ่งที่หญิงสาวชื่นชอบที่สุดไม่ว่าจะยุคสมัยใดหญิงสาวก็ไม่อาจต้านทานความเย้ายวนของขนมหวานได้ โชคดีที่เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับหลินรวนสักเท่าใดนัก ในเมื่อบัดนี้นางมีนมแล้ว ดังนั้นเรื่องครีมจึงไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ทว่าเรื่องที่ค่อนข้างจัดการได้ยากก็คือการอบมาตรฐานของเค้กแต่ละประเภทใช้วัตถุดิบแตกต่างกันออกไป หลินหรวนไม่สามารถทำได้สำเร็จในคราเดียวเนื่องจากนางไม่ได้ทำมาหลายปีแล้วและเตาที่ใช้อบเค้กก็ไม่เหมือนเตาอบในชาติก่อนที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ตามใจชอบ หลังจากทดลองอยู่หลายคราถึงอบเค้กก้อนแรกออกมาได้สำเร็จ สำหรับถุงใส่ครีมหลินหรวนใช้หนังแกะแทนเพราะไม่มีถุงพลาสติกหนังแกะถือเป็นทางเลือกที่ดีเช่นกันพอใส่ครีมลงไปในถุงหนังแกะเรียบร้อยแล้ว มันสะดวกขึ้นมากนัก ส่วนสีที่นำมาผสมเป็นสีที่พบเห็นได้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วพวกมันทำมาจากผักชนิดต่างๆจัดได้ว่าเป็นเม็ดสีที่ดีที่สุดในยุคสมัยนี้ หลินรวนบีบครีมเป็นรูปดอกไม้ด้วยความรวดเร็วบรรดาแม่ครัวเหล่านั้นต่างก็ตกตะลึงจนอ้าปากค้าง ท่านทำได้อย่างไรกัน พวกนางเคยแกะสลักเป็นรูปดอกไม้มาก่อนแต่การทำดอกไม้ทีละกลีบเช่นนี้พวกนางไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนี้ หลินรวนอธิบายวิธีการทำดอกไม้จากครีมให้พวกนางฟังด้วยความอดทน จากนั้นก็ให้พวกนางได้ทดลองทำด้วยตนเองถึงอย่างไรครีมเหล่านี้ก็สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้หากทำได้ไม่ดีก็แค่ทำใหม่ไม่ถือว่าสิ้นเปลือง เหล่าแม่ครัวพากันตื่นเต้นพวกนางต่างก็หยิบถุงครีมขึ้นมาทดลองทำแม้ว่าแม่ครัวเหล่านี้จะไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนแต่พวกนางก็พอจะเข้าใจอยู่บ้างด้วยความเฉลียวฉลาดของพวกนางแม้แต่การแกะสลักดอกไม้ที่เป็นเรื่องยากถึงเพียงนั้นก็ยังสามารถทำได้สำเร็จ ดังนั้นหากพวกนางได้ทดลองทำดอกไม้จากครีมสัก 2-3 คราก็น่าจะสามารถทำได้แล้วไม่น่าเป็นปัญหาอันใด หลินรวนเห็นว่าพวกนางเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว จึงพยักหน้าให้ด้วยรอยยิ้มแล้วหันไปทำส่วนอื่นๆของเค้กต่อ เพียงพริบตาเดียวก็มาถึงวันที่หลินหรวนนัดหมายกับฮูหยินเหอเอาไว้ ในยามเหมาหลินหรวนให้หยางซานเอ๋อไปรับฮูหยินเหอที่จวนเหอ ฮูหยินเหอเอ่ยถามด้วยความสงสัยว่าเหตุใดนายหญิงของเจ้าถึงส่งเจ้ามารับเล่า หยางซานเอ๋อตอบกลับด้วยรอยยิ้มว่าเรียนฮูหยินเหอเมื่อหลายวันก่อนนายหญิงใหญ่ได้ซื้อบ้านในมณฑลไหวหยางนางกลัวว่าสารถีของฮูหยินจะไม่ทราบเส้นทางดังนั้นจึงให้ข้าน้อยมารับพวกท่านไปขอรับ ฮูหยินเหอพยักหน้าด้วยรอยยิ้มอาหรวนช่างใส่ใจผู้อื่นเสียจริง ใบหน้าของเหอหยูเหยียนเต็มไปด้วยความชื่นชมอาหรวนช่างยอดเยี่ยมเสียจริงทำการค้าได้เพียงไม่นานก็สามารถซื้อบ้านหลังใหม่ในมณฑลไหวหยางได้แล้ว สิ่งนี้ทำให้ข้าชื่นชมนางยิ่งนัก ฮูหยินเหอเหลือบมองนางด้วยรอยยิ้มแล้วเอ่ยออกมาว่าเมื่อเทียบกับอาหรวนเจ้าไม่รู้สึกอายบ้างเลยหรือ เหอหยูเหยียนกระทืบเท้าสองคราท่านแม่ เมื่อฮูหยินเหอเห็นนางโมโหจึงส่ายหน้าเบาๆแล้วเอ่ยออกมาว่าข้าเข้าใจแล้วข้าจะไม่นำเอาเจ้าไปเปรียบเทียบกับอาหรวนอีกเพราะข้าไม่อยากรังแกเจ้า ครานี้เหอหยูเหยียนหงุดหงิดยิ่งกว่าเดิม นางเดินขึ้นไปบนรถม้าด้วยท่าทีกระฟัดกระเฟียดแล้วซ่อนตัวอยู่ในนั้นไม่ยอมออกมาฮูหยินเหอเห็นนางทำนิสัยเหมือนเด็ก จึงส่ายหน้าพร้อมด้วยรอยยิ้มพลางพึมพำออกมาว่าเจ้าช่างไม่รู้จักโตเอาเสียเลย หยางซานเอ๋อเป็นผู้ที่หูตาว่องไวพอได้ยินฮูหยินเหอชมเจ้านายของตนเองเขาก็รู้สึกดีใจมากยิ่งนักทว่ายังคงทำสีหน้าเรียบเฉยไม่ได้แสดงอาการใดออกมา ตอนที่ฮูหยินเหอสนทนากับเหอหยูเหยียนนางลอบสังเกตท่าทีของหยางซานเอ๋ออยู่ตลอดเวลาเมื่อเห็นว่าเขาทำตัวมีมารยาทราวกับได้รับการอบรมสั่งสอนมาอย่างดีจึงพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ในขณะที่กำลังจะออกรถมีรถม้าคันหนึ่งกำลังมุ่งตรงมาทางนี้ทันใดนั้นสาวใช้ผู้หนึ่งก็เอ่ยขึ้นมาว่าฮูหยินเจ้าค่ะเหมือนจะเป็นรถของจวนเว่ยเจ้ากะ เมื่อฮูหยินเหอนึกถึงเรื่องที่เหอหยูเหยียนเล่าให้ฟังเมื่อหลายวันก่อนก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเข้าหากัน จากนั้นก็คลายออกอย่างรวดเร็ว ผ่านไปชั่วครู่รถม้าของจวนเว่ยก็มาหยุดอยู่เบื้องหน้าไว้ม่านยินโผล่ศีรษะออกมาจากหน้าต่างรถม้าพลางเอ่ยถามว่าท่านป้าท่านกำลังจะไปที่ใดหรือเจ้ากะเหอหยูเหยียนอยู่ที่จวนหรือไม่ข้ามาหานางเจ้ากะ ฮูหยินเหอตอบกลับด้วยรอยยิ้มเจ้าคือม่านยินใช่หรือไม่ข้ากำลังจะพาเหอหยูเหยียนออกไปข้างนอก เหอหยูเหยียนค่อนข้างสนิทสนมกับเว่ยม่านยินพอได้ยินเสียงนางจึงยื่นหน้าออกไปจากหน้าต่างรถมาแล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าพวกเรากำลังจะไปพบสหายผู้หนึ่งเอ่ยไปแล้วเจ้ากับนางเคยมีวาสนาพบกันคราหนึ่งด้วยล่ะ ดวงตาของเว่ยม่านยินเป็นประกายทันใดจริงหรือเป็นแม่นางหลินที่ขายไข่มุกใช่หรือไม่เช่นนั้นพาข้าไปด้วยได้หรือไม่ เว่ยม่านยินนึกถึงหลินหร่วนเป็นคนแรก เหอยูเหยียนหันหน้าไปมองฮูหยินเหอด้วยความลังเล ฮูหยินเหอคิดว่าหลินหร่วนกำลังจะทำการค้าในมณฑลไหวอย่างยิ่งนางรู้จักคนมากเท่าใดยิ่งเป็นเรื่องดี ดังนั้นจึงพยักหน้าด้วยรอยยิ้มได้อยู่แล้ว